ตาโล้นพรานเฒ่า ประพันธ์โดย ซุ้มกระบือเพชร ในยามเช้าของฤดูหนาว หมอกบางๆลอยปกคลุมเหนือผืนน้ำและยอดหญ้า สายลมเย็นเอื่อยๆพัดมากระทบผิว จนรู้สึกหนาวสะท้านไปทั้งตัว เสียงของพวกนกหากินร้องแว่วๆออกมาเป็นระยะ ดังเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นของวันใหม่ ริมลำธารใสๆที่ทอดยาวผ่านหมู่บ้าน ชายชรารูปร่างผอมสูง ผู้ที่มีชื่อว่าตาโล้นกำลังเดินตรวจเช็คเบ็ดที่เขาได้ปักเอาไว้อย่างขมักเขม้น มืออันเหี่ยวย่นของเขาค่อยๆจับสายเบ็ดขึ้นมาอย่างชำนาญ พรานผู้เก่งกาจในอดีตยังคงจับจ้องไปที่คันเบ็ดด้วยแววตาแห่งความมุ่งมั่น แม้ว่าร่างกายจะโรยราไปตามวัย แต่ประสบการณ์ที่สะสมมายาวนาน ยังคงฉายชัดในทุกการเคลื่อนไหว กลิ่นดินที่เปียกชื้น และเสียงของน้ำที่ไหล เข้าไปกระทบโดนที่โขดหินทำให้เกิดเสียงขึ้นมาดังซ่าซ่าตะโล้นยืนตรงริมลำธาร หันหน้าขึ้นมองฟ้าด้วยสายตาเหม่อลอย ก่อนที่เขาจะเป่าลมหายใจออกมา เป็นไอขาวที่ลอยละล่อง ค่อยๆจางหายไปในอากาศ ความหนาวเหน็บที่แทรกซึมไปทุกอณูของเช้าวันนี้ทำให้หมู่บ้านเงียบสงัด ผู้คนยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ในความอบอุ่นของกระท่อมในแต่ละหลัง หลังตรวจสอบเบ็ดทุกสายเสร็จ ตะโล้นพบว่ามีปลาติดมาบ้างพอสมควร เขาจัดการปลดปลาออกจากเบ็ดอย่างชำนาญ ก่อนที่จะนำมันมาใส่ลงเอาไว้ในข้องที่ทำมาจากไม้ไผ่สาน เมื่อทุกอย่างถูกจัดการจนเรียบร้อย ตะโล้นจึงค่อยๆสะพายข้องปลาไว้ที่บ่า มืออีกข้างก็ถือคันเบ็ดเก่าๆที่ผ่านการใช้งานมานับปี เขาก้าวเดินไปตามทางดินเล็กๆที่ทอดยาวไปเพื่อกลับไปยังกระท่อมของตนเองที่ตั้งอยู่ริมป่าละเมาะทางท้ายหมู่บ้าน ตะโล้นวางข้องที่ใส่ปลาลงข้างๆกับเตาไฟที่ยังคงเย็นเฉียบจากเมื่อคืน เขาค่อยๆจัดการก่อกองไฟด้วยฟืนที่หาเตรียมเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน เสียงไม้แตกเปรี้ยปะเบาๆ ขณะที่เปลวไฟค่อยๆลุกติดขึ้นมา ควันบางๆก็ลอยคลุ้งขึ้นสู่หลังคากระท่อม ก่อนเล็ดลอดออกไป สร้างภาพละมุนละไมในยามแสงเช้า ตะโลนหยิบปลาที่หามาได้เมื่อเช้า นำมาวางย่างบนตะแกรงไม้ไผ่เหนือกองไฟ กลิ่นหอมของปลาย่างค่อยๆลอยไปทั่วกระท่อม ผสานกับเสียงลมที่พัดผ่านยอดไม้ ตะโล้นนั่งลงใกล้กองไฟ พลางยกมือขึ้นอังไออุ่น รอคอยให้ปลาย่างสุกพร้อมเป็นอาหารในมื้อเช้า ที่แสนจะเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความพอเพียง ทางด้านข้างในหมู่บ้าน บัดนี้ได้มีรถจิ๊ปสีเขียวขี้ม้า วิ่งแล่นตรงเข้ามาที่บ้านของผู้ใหญ่โคม ก่อนที่จะมีชายสองคน รีบเปิดประตูลงมาจากรถ ด้วยท่าทีที่รีบร้อน สวัสดีครับ นี่ใช่บ้านของผู้ใหญ่โขมไหมครับ เสียงของชายคนหนึ่งร้องเรียก ประสานกับเสียงของไอ้แดงที่กำลังเห่าอยู่ที่ใต้ถุนเรือน ก่อนที่จะมีเสียงตวาดห้ามปรามมาจากข้างบนเรือน
อ้าวว่าไงล่ะพ่อหนุ่มมาร้องเรียกหาข้าแต่เช้ามีธุระอะไรกับข้าอย่างนั้นนะหรือ
ผู้ใหญ่โขมเอ่ยถาม พร้อมกับที่ก้าวเดินลงมาจากบันไดเรือน ชายทั้งสองคนเองก็เห็นดังนั้น จึงรีบก้าวเดินตรงไปหา แต่ทว่าไอ้แดงก็พุ่งตัวพรวด หมายจะเข้ามางับขาของคนแปลกหน้า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้แดงนี่ไปอยู่หลังบ้านก่อนเลยไป
เสียงของผู้ใหญ่โขมตวาด จนไอ้แดงถึงกับหยุดชะงักกึก ก่อนหันหลังเดินไปยังบ้าน ตามคำสั่งของผู้ที่เป็นเจ้านาย
เอาล่ะไหนมีเรื่องอะไรถึงได้มาหาข้าแต่เช้าแล้วนี่พวกพ่อหนุ่มมาจากที่ไหนกันล่ะ
พอดีพวกฉันมาจากในเมือง เข้ามาหาที่พักค้างแรมในป่า ที่อยู่ทางฟากละนู้นนะครับ ตอนแรกกะว่าจะพักอยู่แค่แถวแถวชายป่า แต่ทว่าดันมาเกิดเรื่องขึ้นซะก่อนนะครับ
ฮะเรื่องอะไรอย่างนั้นหรือพ่อหนุ่ม
ผู้ใหญ่โขมย่นคิ้วถามด้วยความสงสัย
ก็ในตอนช่วงเช้ายังไม่ทันสว่างดีในขณะที่พวกผมกำลังพากันจิบกาแฟกันอยู่จู่ๆก็มีเสือโคร่งมาจากไหนก็ไม่รู้พุ่งเข้ามาใส่จนพวกผมสามคนต่างก็พากันวิ่งหนีไปคนละทางพอตั้งตัวแล้วก็ได้สติ ก็พยายามเดินกลับมารวมกันที่พักแต่ทว่าเพื่อนผมอีกคนหนึ่งวิ่งเตลิดหายไปทางไหนก็ไม่รู้ และจะเป็นจะตายร้ายดียังไงก็ไม่ทราบพวกผมเองก็ยอมรับว่าไม่กล้าตามเข้าไปก็เลยรีบบึงรถมาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นี่แหละครับ
เฮ้ย
ไอ้ข้ามันก็แค่ผู้ใหญ่ที่คอยดูแลแล้วก็ปกป้องลูกบ้านหาได้มีความชำนาญเกี่ยวกับการเข้าป่าไม่
ผู้ใหญ่โขมกล่าว จนชายทั้งสองถึงกับแสดงสีหน้าที่สิ้นหวังออกมาอย่างเห็นได้ชัด
ไม่เป็นไรหรอกครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกผมขอตัวก่อนก็แล้วกันนะครับผู้ใหญ่อ้าวแล้วนี่จะไปไหนกันล่ะ ก็คงต้องกลับไปตามหาเพื่อนนั่นแหละครับผู้ใหญ่ เดี๋ยวก่อนข้าเหมือนจะนึกขึ้นได้ว่ามีใครบางคนเขาน่าจะพอแกะรอยได้ ใครเหรอครับผู้ใหญ่ ช่วยพาผมไปหาเขาทีจะได้ไหมครับ
ชายคนหนึ่งโพล่งขึ้นด้วยอาการร้อนใจ
ไปกับข้าเดี๋ยวข้าพาไป
ผู้ใหญ่โขมกล่าว ก่อนที่จะพากันโดดขึ้นรถแล้วขับตรงไปยังท้ายหมู่บ้าน ครั้นเมื่อมาถึง
ตาโลนตาโลนเอ้ยออกมาหาข้าหน่อยนี่ผู้ใหญ่โขมเอง เออรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะผู้ใหญ่
ตะโลนส่งเสียงออกมา พร้อมกับที่ลุกลงจากแคร่เดินออกมาที่หน้าบ้าน
อ้าวว่ายังไงล่ะผู้ใหญ่มาหาฉันมีธุระอะไรอย่างนั้นนะหรือ
ตะโลนกล่าวถาม
ก็พอดีคนพวกนี้เข้ามาขอความช่วยเหลือเห็นเขาว่าเพื่อนของเขาถูกเสือเข้าเล่นงานวิ่งหนีเตลิดหายเข้าไปในป่าพวกเขาเองก็ไม่กล้าตามไปจึงมาขอความช่วยเหลือนี่แหละตาโลนพ่อจะไปช่วยเขาได้บ้างไหม
ตะโลนหยุดชะงักนิ่งไปครู่ก่อนจะมีน้ำเสียงอ้อนวอนดังขึ้นมา
นะครับตาช่วยเพื่อนผมด้วยเถอะนะครับ
เมื่อตะโลนได้ยินคำพูดและสายตาที่ดูเว้าวอนของชายทั้งสองคน ก็ทำให้ถึงกับต้องพยักหน้าโดยไม่ได้ตรึกตรองคิดให้เสียเวลาอีกแล้ว
งั้นพวกคุณกับผู้ใหญ่ก็รอผมสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอไปเตรียมจัดการสัมภาระเดี๋ยว
ตะโลนกล่าวก่อนจะหันหลังพลางสาวเท้าก้าวเข้าไปในกระท่อมของตน เขาเดินตรงไปที่ปืนลูกซองเดียวที่เขาแขวนเอาไว้ที่ผนังฝาขัดแตะ ก่อนจะเอี้ยวตัวไปหยิบถุงย่ามที่มีลูกกระสุนและพวกของอื่นที่ถูกนำมาเอาไว้ใส่ไว้ในนั้น จากนั้นตะโลนก็รีบพาร่างของตัวเองเดินสาวออกไปด้านนอก
เสร็จแล้วเหรอครับตามามาครับขึ้นรถเลยนะครับตา
ชายที่มีนามว่านาทีเอ่ยขึ้นทันทีหลังจากที่สายตาหันมาเห็นตะโลน
ครับ
ตะโลนกล่าวสั้นๆก่อนจะชายตาหันมองไปที่ผู้ใหญ่
ไปกันเถอะไปตะโลนเดี๋ยวฉันเดินกลับเองไปรีบไปช่วยพวกเขาก่อนจะดีกว่า
ผู้ใหญ่กล่าวตอบและเมื่อตกลงกันได้ตามนั้นรถจิ๊บสีเขียวขี้ม้าก็ได้ถูกติดเครื่องก่อนที่จะวิ่งแล่นออกไปด้วยความเร็ว
ผมชื่อนาทีส่วนข้างๆผมเนี่ยชื่อวิโรจน์หากตาต้องการให้พวกผมช่วยอะไรก็เรียกใช้ได้เลยนะครับ
นาทีกล่าวในขณะที่ฝ่าเท้าก็กำลังเหยียบคันเร่งอยู่และเพียงไม่ช้าไม่นานทั้งสามคนก็มาถึงยังจุดที่เกิดเหตุนาทีและวิโรจน์รีบสาวเท้าเดินนำตะโลนไปยังจุดที่เสือโคร่งได้พุ่งเข้ามาเล่นงานพวกตนตะโลนอดีตพรานใช้เวลามองหาร่องรอยอยู่ครู่ก่อนที่เขาจะเงยหน้าแล้วก็พูดขึ้นมาว่า
ไปครับเราคงต้องรีบกันแล้วล่ะเพราะนี่ก็จะบ่ายแล้วประเดี๋ยวจะไม่ทันมืดเอา
ตะโล้นกล่าวก่อนจะรีบสาวเท้าเดินนำทางไปกับคนทั้งสองคน เส้นทางที่เป็นป่ารกทึบที่เต็มไปด้วยพุ่มไม้และดงหญ้าจึงพอจะทำให้ตะโล้นมองเห็นร่องรอยของคนหายได้อย่างไม่ยากนักแต่ครั้งเมื่อเดินกลับไปได้อีกสักพัก จู่ๆตะโล้นก็ได้หยุดชะงักฝีเท้าอย่างกระทันหัน
มีอะไรหรอครับตะโล้น
วิโรจน์รีบเอ่ยถาม
พวกคุณก็มาดูนี่สิ เฮ้ยนี่มันเลือดนี่นานี่อย่าบอกนะครับว่า
นาทีเอ่ยออกมาด้วยใบหน้าที่เป็นกังวล
ใช่แล้วล่ะครับแต่ตราบใดที่ยังไม่เห็นร่างนั่นก็เท่ากับว่าเรายังพอมีความหวังไปกันเถอะครับ
กล่าวจบตะโลนก็เดินนำคนทั้งสองไปต่อด้วยอาการที่เร่งรีบก่อนที่จะต้องมาหยุดชะงักอีกครั้งเมื่อร่องรอยที่ตามมาได้ขาดหายไปพร้อมกับภาพของร่องผาที่อยู่เบื้องหน้าตะโลนและนายจ้างทั้งสองต่างก็รีบพากันใช้สายตาควานหาคนที่กำลังตามหาอยู่เพราะคิดว่าอย่างไรเสียคนที่หายไปจะต้องโดดลงไปตรงนี้แน่และมันก็เป็นจริงๆอย่างที่คิดเอาไว้เมื่อจู่ๆวิโรจน์ก็ไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างที่คล้ายกับเป็นฝ่าเท้าของคนที่กำลังโผล่รอดช่องไม้เล็กๆตรงที่เขากำลังมองหาอยู่
นั่นพรานนั่นอยู่ตรงนั้นครับ
วิโรจน์กล่าวด้วยน้ำเสียงที่รัวเร็ว
งั้นพวกคุณก็อยู่รอที่นี่ก็แล้วกันนะครับอ้าวทำไมล่ะตา
วิโรจน์เอ่ยถามแต่ทว่ายังไม่ทันที่จะได้รับคำตอบพลันเสียงสั่นๆของนาที ก็ได้ดังแทรกขึ้นมาว่า
เอ้ยนั่นมันเสือนี่หว่า
พูดพร้อมกับชี้มือไปให้กับคนทั้งสองได้ดู
ชิบหายละงานนี้
ตะโลนกล่าวออกมาเมื่อสายตาของเขาไปปักเข้ากับไอ้โครงลายพาดกรที่กำลังเดินเยื้องย่างไต่โขดหินลงไปอยู่และเป้าหมายของมันนั้นก็น่าจะเป็นคนที่เคราะห์ร้ายนอนบาดเจ็บอยู่ที่ด้านล่างตะโลนรีบยกปืนของเขาขึ้นมาก่อนที่จะกระชับพานท้ายเข้าร่องบ่าครั้นเมื่อศูนย์เล็งถูกวางทับไปยังตำแหน่งของเป้าหมายเสียงลูกซองเดี่ยวคู่ใจก็ระเบิดขึ้นมาสนั่นลั่นป่า ลูกกระสุนพุ่งแหวกพุ่มไม้ก่อนจะตรงไปอัดล่างของไอ้ลายพาดกรตัวเคืองแต่ด้วยระยะที่อยู่ค่อนข้างไกลจึงทำให้ตะโลนไม่รู้ว่ากระสุนของตนเองไปถูกที่ตำแหน่งใดของมันแต่ทว่าที่แน่ๆมันคงจะไม่ถูกจุดตายเพราะว่าบัดนี้มันได้กระโจนพุ่งหนีหายไปทางป่าทึบ ซึ่งอยู่คนละทางกับคนที่บาดเจ็บ
เฮ้ยรีบหาทางลงไปด้านล่างกันเถอะ
ตะโลนถอนหายใจยาวพร้อมกับพูดให้คนทั้งสองเร่งสาวเท้าเดินตามหลังเข้ามา ทั้งหมดค่อยๆหาทางอ้อม เกาะไต่ตามต้นไม้ที่ขึ้นกันอยู่ ก่อนจะพากันลงมาถึงยังด้านล่าง ตะโลนรีบสาวเท้าพาทุกคน เดินฝ่าพุ่มไม้ที่ขึ้นรกเรื้อย ตรงไปยังตำแหน่งที่เป็นเป้าหมาย ก่อนที่อีกอึดใจ ทุกคนจะได้เห็นกับภาพของคนเจ็บที่มีสภาพค่อนข้างจะสะบักสะบอม และบัดนี้ยังคงนอนสลบสลายไม่ได้สติอยู่
คุณ
ตะโลนรีบก้มตัวลงไปจับที่ตัว พร้อมกับส่งเสียงเรียกขึ้นเบาๆ
ตาครับ เพื่อนของผมเป็นยังไงบ้าง
นาทีเอ่ยถามด้วยความเป็นกังวล ตะโลนรีบจับไปที่ข้อมือ ก่อนจะกดตรวจดูชีพจร
ยังไม่ตาย เขาแค่หมดสติไป ประเดี๋ยวเราต้องพาเขาออกไปจากที่นี่ ตรงนี้มันไม่ค่อยจะปลอดภัย
ตะโลนก่อนจะให้ทั้งวิจารณ์และนาที ช่วยกันนำร่างของคนเจ็บไปหลบพักยังโคนต้นไม้
เอาล่ะครับ คืนนี้พวกเราคงจะต้องพักกันที่นี่ เพราะนี่มันก็จนจะค่ำแล้ว และอีกอย่างตอนนี้ก็มีคนเจ็บอยู่ด้วย
ครับตา นาทีกล่าวก่อนจะหันหน้าไปมองเพื่อนของตนที่กำลังสลบอย่างไม่ได้สติ
เดี๋ยวพวกคุณสองคนช่วยกันไปหาเก็บพวกเศษไม้แล้วก็ท่อนไม้ที่อยู่แถวๆนี้ มากองเอาไว้เป็นเชื้อเพลิงทีนะครับ ส่วนผมจะขอทำแผลให้นายคนนี้เขาก่อน ครับตา ฝากเพื่อนผมด้วยนะครับ
วิโรจน์กล่าวก่อนจะพากันออกไปหาเก็บพวกเศษไม้เพื่อนำมาเป็นเชื้อเพลิงของในค่ำคืนนี้ เวลาค่อนข้างล่วงเลยผ่านไป กองไฟกองขนาดย่อมๆก็ได้ถูกจุดติดขึ้นมา ก่อนที่ตะโลนจะล้วงหยิบเอากระป๋องสแตนเลสใบขนาดย่อมๆออกมาจากย่าม จากนั้นเขาก็ได้ทำการกรอกข้าวสารและเติมน้ำเข้าไป ก่อนจะนำมันขึ้นไปตั้งเอาไว้บนกองไฟ
อาการเพื่อนของผมเป็นยังไงบ้างครับตา
นาทีเอ่ยถาม
ดูท่าจะหนักเอาการ แต่ก็ไม่ถึงกับกระดูกหัก ยังไงก็คงจะต้องพักดูอาการที่นี่สักคืน พรุ่งนี้เช้าก็คงต้องทำแคร่สนาม หามกันออกไป
ตะโลนกล่าวตอบก่อนที่อีกสักพักข้าวในกระป๋องสแตนเลส บัดนี้ได้สุกพูนขึ้นมาให้เห็นแล้ว ตะโลนนำพาคนทั้งสองกินข้าวโดยมีเนื้อเค็มแห้งๆที่เขาได้จัดเตรียมมาด้วย แก้มกินกับข้าวอย่างอร็ดอร่อย ครั้นเมื่อกินข้าวเสร็จทั้งหมดก็พากันนั่งพูดคุยถึงเรื่องที่จะกลับออกจากป่ากันในวันพรุ่งนี้ แต่ทว่าจู่ๆนาทีก็เอ่ยถามตะโลนขึ้นมาว่า
นี่ตา ว่าแต่ตาเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมทำหน้าเป็นกังวลอย่างนั้น มีอะไรก็บอกกันได้เลยนะครับตา จริงๆผมเองก็คิดจะอยู่ว่าจะบอกพวกคุณสองคนดีไหมเรื่องของไอ้เสือตัวนั้น
อ้าวยังไงเหรอตา นาทีกล่าวถามด้วยใบหน้าที่ฉงนสงสัย
ก็คือผมเองกลัวว่าไอ้เสือตัวที่ถูกยิงมันจะแว้งมาเล่นงานพวกเรานะสิครับ
อ้าวแต่ผมก็เห็นว่ามันถูกกระสุนปืนของตาไปแล้วนี่ครับ วิโรจน์กล่าว
ก็นั่นแหละครับสิ่งที่ผมกังวลนั่นก็เพราะว่าตอนนี้มันได้กลายเป็นเสือเจ็บไปแล้วมันก็คงไม่ปล่อยให้เรานอนหลับกันได้ง่ายๆ
นี่หมายความว่ายังไงกันเหรอครับตา นาทีเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่ตื่นตระหนก
ถ้าผมเดาไม่ผิดคืนนี้มันต้องเข้ามาเล่นงานเราแน่ๆเพราะฉะนั้นคืนนี้จะต้องผลัดกันลุกมาเข้าเวรยาม
ตะโลนกล่าวทั้งสองเองต่างก็พยักหน้าลงอย่างเข้าใจ ทั้งสามยังคงนั่งพูดคุยกันต่อไปเรื่อยๆ ก่อนที่จะผลัดกันงีบหลับพักสายตาค่ำคืนที่แสนจะเงียบสงัดมีเพียงเสียงจากเหล่าพวกแมลงและจำพวกนกกระบ้าตาฟางที่ออกหากินในเวลากลางคืนเวลาค่อยๆล่วงผ่านไปจนกระทั่งเข้าสู่ยามดึกสงัดบัดนี้แสงสว่างจากกองไฟได้ค่อยๆมอดลงเหลือไว้เพียงแต่ฐานแดงๆอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นเนื่องจากเริ่มมีไอหมอกก็กำลังก่อตัวเป็นสายจนแลดูขาวโพลนปกคลุมไปทั่วทั้งผืนป่าทางด้านของนาทีที่รับหน้าที่เข้าเวรต่อจากวิโรจน์บัดนี้เขาถูกความอ่อนล้าเข้าครอบคลุมไปทั่วทั้งร่างกายถึงแม้ว่าตัวเขาเองนั้นจะพยายามฝืนลืมตาแต่ทว่าความง่วงนั้นมันก็ทำให้นาทีหลับหลับตื่นตื่นอยู่ครู่ก่อนที่สติของเขาจะวูบเข้าสู่ห้วงนิทราเวลาผ่านไปอีกเพียงครู่ก็ได้มีเสียงย่ำเท้าอันแผ่วเบากำลังค่อยๆย่องเข้ามาทางที่พวกเขาอยู่แววตาสีเหลืองอำพันคู่หนึ่งมาที่ชายชราคนที่เป็นเจ้าของอาวุธที่ใช้ยิงเมื่อช่วงยามเย็นแต่ในขณะที่มันกำลังคืบคลานเดินเข้ามาใกล้พันปฏิกิริยาของพรานเก่าอย่างตะโลนก็ทำงานขึ้นอย่างฉับพลันเมื่อมีกลิ่นสาบสางรอยเข้ามาสะกิดจมูกเขาลืมตาขึ้นโพลงพร้อมกระชากปืนเข้ามากระชับก่อนที่เขาจะได้เห็นว่าบัดนี้เวรยามที่คอยเฝ้าระวังได้หลับคอตกอยู่ที่หน้ากองไฟ
คุณตื่นตื่นเถอะครับ
ตะโลนส่งเสียงปลุกแต่ทว่ายังไม่ทันจะมีใครได้ลืมตาพลันเสียงปืนของตะโลนก็ระเบิดขึ้นมาดังเปรี้ยง เสียงกัมปนาททำให้คนทั้งหมดสะดุ้งตื่นลืมตาขึ้นมาอย่างอัตโนมัติก่อนจะมีเสียงโพล่งขึ้นมาว่า
เฮ้ยเสียงอะไรวะนั่น
นั่นคือเสียงของนาทีที่หมอบฟุบอยู่ข้างๆกองไฟแต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้รับคำตอบพลันเขาก็ถูกเท้าของตะโลนถีบจนหงายหลังล้มลงไป ก่อนที่จะเห็นว่าบัดนี้ได้มีร่างของไอ้ลายพาดกรที่กำลังลอยคว้างข้ามตัวเข้าไป พร้อมกับเสียงคำรามของมันที่ชวนให้รู้สึกขนพองสยองเกล้า ทางด้านของพรานโล้นหลังจากที่เขาได้ถีบนาทีแล้วก็ได้หมอบลงไปที่ใต้ท้อง พร้อมกับรีบผลัดเปลี่ยนลูกกระสุนนัดใหม่บรรจุเข้าไปไว้ในรังเพลิง ครั้นเมื่อไอ้ไรพลิกตัวหันกลับมาได้ มันก็ถึงกับผงะตกใจ เมื่อปากลำกล้องของตะโลนกำลังยกจ่อมาที่หัวของมัน เสียงกัปนาตแผดสนั่นขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนที่จะได้เห็นว่าหัวกระสุนของตะโลนได้พุ่งเข้าไปเจาะที่หัวของไอ้ลาย จนเลือดพุ่งทะลักไหลสวนออกมา จนแดงฉาน แล้วล่วงล้มลงไปนอนแน่นิ่ง อยู่ข้างๆกับกองไฟ
เฮ้ย จบสิ้นสักที
ตะโลนกล่าว พร้อมกับถอนหายใจยาวออกมา
ตา มันตายแล้วใช่ไหมครับ
นาทีเอ่ยถามเสียงสั่น
ครับ
ตะโลนเอ่ยตอบ ก่อนที่จะพากันเดินเข้ามานั่งร่วมกัน อยู่ข้างๆกับคนเจ็บที่ยังคงนอนไม่ได้สติ เช้าวันต่อมา หลังจากที่ฟ้าเริ่มสางแล้ว ตะโลนก็ได้ออกไปหาไม้มาทำแคร่ วิโรธกับนาทีจะรับอาสาแบกหัวท้าย พาเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บกลับออกจากป่า ครั้นเมื่อมาถึงรถที่จอดอยู่ ทั้งสองเองก็ไม่รอช้า รีบนำเพื่อนขึ้นรถ แล้วดิ่งไปส่งที่โรงพยาบาลทันที ก่อนที่ในช่วงเวลาบ่ายแก่ๆ พวกเขาจะพาตะโลนมาส่งยังที่กระท่อม
ขอบคุณมากนะครับตา อ่ะ นี่ครับเงินค่าเหนื่อย
นาทีกล่าว พลางยื่นเงินจำนวนหนึ่งส่งไปให้ ตะโลนเองก็ทำท่าเก้ๆกังๆ จนวิโรจน์ต้องพูดขึ้นว่า
รับไว้เถิดนะตา ไม่ต้องเกรงใจ ถ้าไม่ได้ตา เพื่อนและพวกฉันน่ะ ก็คงโดนไอ้ลายมันฆ่าตายไปแล้ว รับไว้เถิดนะตา
เมื่อได้ยินดังนั้น ตะโลนก็ได้ยื่นมือไปรับ พร้อมกับเอ่ยคำขอบคุณ ทั้งสองอยู่พูดคุยกับตะโลนเพียงไม่นาน ก็ได้ขอตัวพากันลากลับ เพื่อไปเยี่ยมเพื่อนของเขาต่อ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ตะโลนกล่าว ก่อนจะยืนมองดูรถของพวกนายจ้าง ที่กำลังขับออกไปอย่างช้าๆ จนลับสายตา ตะโลนพรานเฒ่า ประพันธ์โดย ซุ้มกระบือเพชร